ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อ บทเรียนจิตวิญญาณ เนื้อหา random นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเริ่มต้นใหม่กับชีวิต ไพ่พระพิฆเนศนะคะ เขากำลังบอกว่าคุณได้ผ่านพ้นบางสิ่งบางอย่าง หรือการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ตัวตนใหม่ การเริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้ากำลังจะมาถึงในไม่ช้า แต่คุณอาจจะต้องมีเวลาในการเรียนรู้ การทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้เหมือนกับวิถีชีวิตเดิมๆ หรือว่าการใช้มุมมองความคิดแบบเดิมๆ ที่คุณเคยใช้ในอดีต มันต้องเป็นมุมมองที่ แผ่ขยายมากขึ้น ขยายกรอบความคิดออกไปจากจุดติดเดิมๆ ที่คุณเคยใช้แบบเป็นโฮโลแกรมหรือว่าแพทเทิร์นมาโดยตลอด มันต้องเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้คิดแบบองค์รวม คิดแบบลงรายละเอียด แล้วก็คิดได้อย่างครอบคลุมมากขึ้น ทัศนคติในเชิงบวกจะทำให้คุณเข้าใจวิธีการเรียนรู้ใหม่ หรือการเริ่มต้นใหม่ในหน้าที่การงานและชีวิตหลังจากนี้อย่างกระจ่างชัด และบทเรียนทางจิตวิญญาณนะคะ มันเหมือนกับเป็นการนำพาอะไรต่างๆในชีวิตเข้ามาเพื่อสอนคุณผ่านประสบการณ์ตรง คุณจะได้เรียนอะไรหลายอย่างมากๆ ทั้งสิ่งที่คุณไม่ชอบ สิ่งที่คุณวิ่งหนีมาโดยตลอด โดยเฉพาะเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณจะจินตนาการถึงในช่วงเวลานี้นะ เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่า อุ๊ย ถ้ามันจะต้องผ่านอะไรที่มันเป็นบทเรียนที่มันเป็นการสอบจิต มันไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอะค่ะ มันเหมือนเป็นการทำให้คุณเข้าใจความรักในมุมมองที่หลากหลายมากขึ้น การทำให้คุณเข้าใจและตื่นรู้จากจุดติดเดิมๆในอดีต บางครั้งคุณต้องอดทนอยู่กับอะไรสักอย่างที่คุณไม่ชอบอะ แต่คุณจะไม่ได้รู้สึกแย่แบบเมื่อก่อนละ เพราะคุณเข้าใจกระบวนการมองชีวิต ในมิติที่หลากหลายมากขึ้น ในมุมมองที่รู้แจ้งในความเป็นจริงของสิ่งต่างๆที่อยู่ตรงหน้า มันจะมีบางอย่างนะคะที่เข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ผ่านความสัมพันธ์ จักระที่2 การเชื่อมโยงกับมนุษย์ด้วยกัน ความสัมพันธ์ ความรัก ความปรารถนา สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องประสบพบเจอในบทเรียนจิตวิญญาณหลังจากนี้ แต่มันจะทำให้คุณพลิกมุมมองจากในอดีต สิ่งที่คุณเคยตอบโต้ตัดสินไม่โอเคกับสิ่งเหล่านั้น มันจะถูกกลับมาเพื่อคลี่คลายมุมมองนะคะ ให้คุณสามารถเริ่มต้นในการ มองมันใหม่อีกครั้ง แต่ว่ามันจะเป็นการมองที่ไม่ได้แย่เหมือนเมื่อก่อน แต่มันเป็นการมองเพื่อเข้าสู่ทัศนวิสัยของการรู้แจ้ง การเข้าใจว่าเราจะอยู่ยังไงกับสถานการณ์นี้ให้มันเป็นมุมมองที่สร้างพลังบวกให้กับเรา สร้างความเข้าใจโลกตามความเป็นจริง การให้ความเมตตากรุณาและไม่ทำร้ายตัวเองในเวลาเดียวกัน และในบางคนนะคะ คุณจะเจอเลข 111 บ่อยมาก เพราะว่ามันเป็น1ถ้วย 1ไม้ 1ดาบ เรียกว่าเกือบจะเรียงกันเลยนะ แต่ว่าเรียงเหมือนเป็นสามเหลี่ยมอะ อารมณ์เหมือนคุณจะอยู่กับปัญหาได้อย่างไม่มีปัญหาอีกแล้วค่ะ บางบทเรียนที่คุณเคยรู้สึกแย่กับมันมากๆ พอมันกลับมาคุณกลับรู้สึกว่าเฮ้ยรอบนี้อยู่รอด รอบนี้อยู่ได้ รอบนี้อยู่ไหว และเข้าใจมันมากขึ้น มันจะไม่ได้รู้สึกแย่อีกต่อไปแล้วอะเรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาฟังแรนดอมนะคะ คุณได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตและการเรียนรู้จาก จิตวิญญาณภายใน ทำให้คุณเข้าใจความเป็นจริงของโลก เข้าใจสิ่งที่เข้ามาเยือนในชีวิตคุณ และคุณกำลังเริ่มต้น ที่จะปรับมุมมองในชีวิตไปสู่ความ balance สมดุลและความเข้าใจโลกมากยิ่งขึ้น คุณจะสามารถมองสิ่งที่มันเคยเป็นความทุกข์ให้กลายเป็นพลังบวก ให้กลายเป็นโอกาส ให้กลายเป็นปัญญา ให้กลายเป็นความรู้ และคุณยังสามารถที่จะ ใช้มันเป็นการสนับสนุนตัวคุณเองอะค่ะ ให้เติบโตมากยิ่งขึ้น อีกอย่างหนึ่งไพ่ The Magician เนี่ยมันอยู่ข้างหนึ่งไม้ เรารู้สึกได้ว่ามันเป็นพลังงานของการเริ่มต้นเพื่อช่วยเหลือ แต่เป็นพลังงานของการช่วยเหลือที่คุณจะต้อง เป็นด้วยตัวเองก่อน คุณจะต้องแข็งแกร่ง ต้องเรียนรู้ ต้องกระจ่างชัดในบทเรียนเหล่านั้นด้วยตัวเองก่อน แล้วคุณจะนำสิ่งเหล่านี้ไปเป็น passion ในชีวิตในการลงมือทำบางอย่าง เพื่อสิ่งที่ดีๆให้กับโลกใบนี้ค่ะ มันมีไพ่ราชินีถ้วยกับไพ่หนึ่งถ้วยอยู่รอบๆ The Magician ซึ่งบอกว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ เป็นเรื่องของความรู้สึก เป็นเรื่องของพลังงานแห่งการส่งรับทั้งความสัมผัสถึงสิ่งที่เป็นปัญญาภายใน และการให้สิ่งดีๆออกไปกับโลกภายนอก มันมีบางอย่างที่คุณได้รับปัญญาและองค์ความรู้ และคุณถ่ายทอดสิ่งนั้น คุณจะเป็นเหมือนผู้วิเศษอะผู้ที่แบบสามารถเล่นแร่แปรธาตุสร้างสิ่งที่คุณได้รับมาเป็นของขวัญเป็นโอกาสดีๆให้กับผู้คน การเรียนรู้จิตวิญญาณของคุณนะคะ มันคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข มีปัญญาเข้าใจชีวิตปลดล็อกตัวเองได้ และคุณยังเอามันมาควบรวมเป็น ไอเทมบางอย่างที่จะให้กับผู้คนหลังจากนี้ด้วย ซึ่งมันเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เรียกว่าครบองค์ประชุมมากๆเลยนะ เพราะว่านอกจากจะพลิกฟื้นความเป็นตัวคุณในอดีตให้สามารถมองความรักความสัมพันธ์ในมุมมองที่ต่างออกไป และมันยังพูดถึงเรื่องราวในชีวิตของคุณด้วยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ไหนที่เคยหลีกเลี่ยงหนีหายกันไปมันจะได้รับบางอย่างที่เป็นการเริ่มต้นใหม่หรือการเข้าใจวิธีการเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากบทเรียนความรักครั้งนั้นได้ผ่านไปอะค่ะมันเป็นสิ่งที่เหมือนต้องผ่านก่อนถึงจะเริ่มได้ใช่ไหมมันต้องผ่านก่อนผ่านการ separate แยกจากผ่านการรอคอยผ่านปัญหาและอยู่เป็นกับสิ่งเหล่านั้นให้ได้ก่อนแล้วคุณจะสามารถเอาชนะ ความเจ็บปวดความไม่เข้าใจความกลัวและความไม่ตื่นรู้ในอดีตได้ ดังนั้นบทเรียนจิตวิญญาณนะคะของคนที่เข้ามาฟังแรนดอมคุณต้องผ่านมันด้วยการเข้าใจโลกภายในของคุณอย่างลึกซึ้งเข้าใจบทเรียนที่เข้ามาว่าให้อะไรเตือนสติอะไรกับคุณบ้างและคุณมองมันยังไงให้มันสามารถกลายเป็นความสมัครสมานความสามัคคีการ ให้ความรัก และการโอบกอดตัวเองในเวลาเดียวกัน และมันเป็นจุดตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งดาบเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันกับราชาถ้วยและแฮงแมนซึ่งคุณจะไม่ออกมาหรอกจนกว่าคุณจะตัดสินใจเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจด้วยตัวคุณเองแล้วอะค่ะ หนึ่งดาบเนี่ยมันฟันลงไปครั้งเดียวอะค่ะมันต้องเป็นจังหวะที่เหมาะมากๆเลยนะคะไม่งั้นมันจะเหมือนถ้าคุณยังชะล่าใจยังไม่มั่นใจในตัวเองยังไม่กล้าที่จะฟันธงว่าคุณจะเอายังไงต่อหลังจากได้เรียนรู้บทเรียนนี้ มันก็ยังต้องเป็นแฮงแมนต่อไปอะก็ยังจะต้องเป็นแบบราชาถ้วยที่อยู่กับคลื่นลมและมรสุมต่อไปถึงมันจะไม่เป็นไรอะแต่มันยังไม่พ้น มันยังไม่ออกมาจากบทเรียนอะดังนั้นคุณจะต้องเป็นคนตัดสินใจหลังจากที่คุณได้เรียนรู้แล้วคุณได้เติบโตได้เข้าใจความเป็นจริงของโลกภายในการมองชีวิตด้วยทัศนคติในแง่งามของชีวิต ที่มันมีอยู่เสมออะค่ะคุณจะเห็นความเป็นไปของความจริงในชีวิตว่ามันไม่ขาวไม่ดำมันเป็นได้ทั้งสองอย่าง มันไม่มีอะไรที่คุณจะต้องรู้สึกว่ามันแย่มากๆหรือมันดีสุดๆแต่คุณเข้าใจและคุณยอมรับ คุณสามารถอยู่กับมันได้ละ แต่การที่คุณจะออกจากบทเรียนจิตวิญญาณเพื่อให้กับผู้คนหรือเพื่อเริ่มต้นใหม่กับชีวิตน่ะคุณต้องตัดสินใจ ซึ่งการตัดสินใจเนี้ยค่ะมันคือการตัดสินใจว่าคุณจะจบรูปแบบการเรียนรู้นี้ยังไง บางคนอาจจะเลือกตัดจบนะคะกับความรักความสัมพันธ์ที่มัน separate กันนานซะเหลือเกินนะแยกจากกันนานจริงๆไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่ หรือบางคนก็เหมือนปล่อยวางไปแล้วและเริ่มต้นชีวิตกับเส้นทางของตัวเองได้เลย หรือบางคนก็อาจจะเลือกที่จะกลับไปเพื่อเคลียร์และพูดคุยนะคะแต่ละคนจะมีจุดตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสมของตัวเอง แต่ว่าบทเรียนจิตวิญญาณเนี้ยค่ะ เมื่อคุณสามารถผ่านได้ แน่นอนว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่จะมา การตื่นรู้ การเอาสิ่งที่คุณรู้แจ้งเนี่ยไปถ่ายทอดต่อ การเรียนรู้ของคุณนะคะ จะถือว่าเป็นจุดของ การประสบความสำเร็จ แต่มันก็ไม่เชิงว่ามันจะสิ้นสุดนะ แต่มันเป็นลักษณะของการจบ part หรือการ จบ midterm อะไรพวกเนี้ย เป็นการสอบกลางภาคอะค่ะ เพื่อที่คุณจะ up level ไปสู่ภาคต่อไป บทเรียนต่อไป และบทเรียนนั้นน่ะ ก็จะช่วยคุณเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าจุดตรงเนี้ยมันเป็นแค่การเริ่มต้น และ 111 เนี่ย มันก็เป็นลักษณะเหมือนการถูกปลุกในช่วงแรกๆ เพื่อให้คุณคิดบวกและมองชีวิตในความเป็นจริงมากขึ้น และเมื่อไหร่ที่คุณสามารถ เข้าใจชีวิต มองทัศนคติในแง่งามของชีวิตที่มันมีอยู่ คือไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนอะค่ะ คนอาจจะมองว่าเรื่องราวที่เราผ่านมันเลวร้ายมากนะ แต่ว่าในความเลวร้ายนั้นน่ะ มันจะมีสิ่งที่เป็นแง่งาม สิ่งที่เป็น ด้านที่เราสามารถมองให้มันเป็นความจริง ความเข้าใจ ความลุ่มลึก การนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีจากประสบการณ์เหล่านั้นได้เสมอ เพราะงั้นโลกอะมันไม่มีอะไรที่ดีหรือเลวทั้งหมดน่ะ มันมีแค่2อย่างในเวลาเดียวกัน <laughs> ทั้งขาวและดำในเวลาเดียวกัน ขึ้นอยู่กับเราจะเอาอะไรมาใช้เท่านั้นเองค่ะ ถ้าเรามองแค่ด้านเดียวตลอดไปอ่ะ มันก็จะไม่ได้มีโอกาสในการใช้เหรียญอีกด้านหนึ่งให้เป็นประโยชน์เลย ดังนั้นเวลาที่เราขยายมุมมองเข้าสู่การตื่นรู้และบทเรียนทางจิตวิญญาณ มันจะทำให้เรามองภาพได้กว้างมากขึ้น มองได้เห็นทั้งความเป็นแง่งามและความไม่โอเคของสิ่งเหล่านั้น ประสบการณ์เหล่านั้น สถานการณ์เหล่านั้น แล้วคุณจะไม่รู้สึกแย่กับการเจอสิ่งเหล่านั้นอีก และเมื่อเราสามารถโอบรับบทเรียนทางจิตวิญญาณเรื่องนั้นได้ แน่นอนค่ะ คุณจะรู้สึกรักและเข้าใจผู้คนที่ผ่านบทเรียนนั้นเหมือนกัน แล้วคุณจะไม่ตัดสินผู้คนจากสิ่งที่เขาเจอ เพราะคุณรู้ว่าทุกอย่างมันมีทั้งขาวและดำในเรื่องราวเดียวกันทั้งนั้นแหละ แต่คราวนี้พอคุณเข้าบทเรียนทางจิตวิญญาณตรงนี้แล้วใช่ไหม มันยังมีการเรียนรู้ต่อไปค่ะ คุณยังเข้าใจโลกได้มากขึ้นกว่านี้อีก และยิ่งคุณเข้าใจมากเท่าไหร่ คุณยิ่งใช้มันให้เป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณ กับชีวิตคนรอบข้าง และนำพาตัวคุณเองอะค่ะ ไปสู่ความรักที่เป็นความรักแท้จากภายใน รักที่ไร้เงื่อนไขได้อย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะรักใครอะค่ะ เราต้อง เข้าใจก่อนว่าความรักนั้นน่ะมันคืออะไร การที่เราใช้ความรักโดยที่เราไม่ได้ตระหนักถึงว่ามันคืออะไร เราอาจจะไปผิดทางก็ได้นะ เพราะบางครั้งความรักมันทำลายทั้งตัวเราและคนอื่น ซึ่งนั่นไม่ใช่ความรักที่แท้จริงค่ะ มันเป็นแค่เปลือกของความรักที่เราใช้เรียกกันเพื่อขายฝันในนิยายโลกสวยเท่านั้นเอง แต่เวลาที่เราเข้าถึงความรักมากขึ้น นอกจากเปลือกแล้วเนี่ย เข้าไปแทงทะลุข้างในมันอีกสักนิดนึง คุณจะเห็นว่าความรักอ่ะมันไม่เคยทำร้ายใคร แม้กระทั่งตัวคุณเอง แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาความรักมาเป็นข้ออ้างในการ ยึดโยงกับสิ่งใดก็ตามอะค่ะ มันจะทำให้เราเจ็บปวด แล้วก็ทำให้คนที่เรารักเจ็บปวดเช่นเดียวกัน เพราะงั้นความรักมันคืออิสระ มันคือสิ่งที่มันดีของมันอยู่แล้ว เพียงแค่เราอะจะไปตั้งโจทย์ของมันเป็นแบบไหนเท่านั้นเอง แต่เมื่อไหร่ที่เราเลิกที่จะตั้งโจทย์ให้กับคำว่ารัก เราจะรู้สึกได้ว่ารักไร้เงื่อนไขอะ มันคือสิ่งที่เราต้องแกะ สิ่งที่เป็นเปลือกออกไปทีละนิดทีละนิดจนกว่าจะเข้าไปถึงแก่นแท้ข้างใน แล้วถึงตอนนั้นนะคะ คุณจะรู้ว่า บทเรียนทางจิตวิญญาณเนี่ย มันไม่ได้ทำให้คุณ ไม่ได้รับความรักนะ แต่มันทำให้คุณเข้าใจว่ารักแท้คืออะไรต่างหาก ดังนั้นสิ่งที่คุณเจอในช่วงเวลานี้ค่ะ มันแค่จุดเริ่มต้นของการแกะเปลือกเข้าสู่ความรักที่แท้จริงต่างหากนะคะ ดังนั้นใจเย็นอีกนิดนึงนะ คุณจะเลือกได้ค่ะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์และบทเรียนจิตวิญญาณที่คุณเจอ คุณจะค่อยๆแกะเปลือกเพื่อเข้าสู่แก่นแท้ข้างในทีละนิด แต่สิ่งที่คุณจะได้จากบทเรียนนี้คือทัศนคติที่ เป็นกลางมากขึ้น จะบวกจะลบคุณก็เข้าใจมัน มันจะเป็นความเปิดกว้าง ความสุข การยอมรับ การเข้าใจโลกตามความเป็นจริง การสนับสนุน support ตัวคุณเพื่อให้พัฒนาจิตใจ ไปสู่ความสมัครสมานสามัคคีมากขึ้น ความกลมเกลียวภายในมากขึ้น สิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงอะค่ะ มันจะต้อง เผชิญหน้าและพบเจอเพื่อให้คุณสามารถ ได้ใคร่ครวญมันใหม่ ได้ออกจากความเจ็บปวดเดิมๆไปสู่การเริ่มต้น ในการตื่นรู้ การเข้าใจชีวิต และการอยู่เป็นกับทุกๆปัญหา โดยที่คุณไม่ต้องเจ็บปวดหรือว่า เอาตัวเองไปถูกทำร้ายจากสถานการณ์ที่คุณ คิดว่ามันเกิดขึ้นมาเพื่อทำร้ายคุณนะจริงๆสถานการณ์กับโลกรอบตัวเนี่ย มันเป็นแค่บทเรียนหนึ่งของชีวิตเท่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดมันก็คือ พฤติกรรมพื้นฐานของโฮโลแกรมและอัตตาตัวตนที่เรามี ซึ่งเมื่อไหร่ที่เราสามารถแกะและเข้าใจมันในมุมมองที่สมดุลได้ เราก็จะออกจากความเจ็บปวดพวกนั้น แล้วก็โอบกอดตัวเอง รวมทั้ง ความเมตตาและความเป็นกัลยาณมิตรกับโลกรอบตัวได้มากขึ้นด้วย มันจึงต้องผ่านบทเรียนเพื่อที่จะเติบโต เพราะถ้าไม่มีบทเรียน <laughs> เราก็จะยังอยู่กับของเก่าเล่าใหม่ในโฮโลแกรมเดิมๆอะค่ะ ประสบการณ์เก่าที่เราเคยเจ็บยังไง เจออีกรอบแล้วก็ยังเจ็บอยู่อย่างนั้น แต่พอมันเป็นบทเรียนของจิตวิญญาณ เวลาเจอปั๊บ มันจะมีบางอย่างที่ Higher Self และจิตวิญญาณภายในของเรากระตุ้นให้เราได้เรียนรู้ในมุมมองที่กว้างมากขึ้น เข้าใจมันให้ลึกซึ้งมากขึ้น แล้วก็ จบบททดสอบวนลูปจากพฤติกรรมเก่าที่เราเคยทำและเคยตัดสินอดีตว่ามันต้องขาวหรือต้องดำอ่ะมันจะกลายเป็นความ balance กลมกลืนเป็นเหรียญที่มีสองด้านที่เราจะพลิกไปมองด้านไหนก็ได้ที่เราจะมองบวกก็ได้มองลบก็ได้มองให้เห็นทั้งสองด้านแล้วเราจะรู้ว่ามันไม่มีบวกหรือลบอยู่จริงหรอกมันมีแค่ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกมองมันแบบไหนเท่านั้นเอง แล้วในไม่ช้าค่ะบทเรียนจิตวิญญาณเรื่องนี้ก็จะช่วยให้คุณสามารถโอบรับได้ทั้งตัวคุณเองและ คนที่คุณรักรวมทั้งโลกรอบตัวไม่ว่าคุณจะเห็นใครที่มีประสบการณ์เดียวกันกับคุณ คุณจะเข้าใจพวกเขาเพราะคุณผ่านมาแล้วทั้งสองเหรียญ ทั้งสองด้านสิทั้งด้านที่คุณเคยมองลบในเรื่องนี้และทั้งด้านที่คุณเข้าใจความเป็นจริงของเรื่องนี้ เพราะงั้นบทเรียนนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ได้แย่นะมันแค่ทำให้เราได้เติบโตในมุมมองที่หลากหลายมากขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่เราสามารถจะ สตาร์ทจากจุดนี้ขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆอะค่ะมันก็จะยิ่งทำให้เราแกะจากเปลือกเข้าไปสู่แก่นของความรักของความจริงในชีวิต แล้วมันจะทำให้เรารู้สึก balance สมดุลกลมกลืนกับโลกรอบตัวโดยที่ไม่รู้สึกว่าเราจะต้องไปทำร้ายใครหรือให้ใครมาทำร้ายเราอีกมันจะไม่มีการตอบโต้หรือตัดสินมันจะมีแค่ความเข้าใจการรู้แล้วรู้อีกตื่นแล้วตื่นอีกและการผ่านบทเรียนทางจิตวิญญาณซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเราสามารถจะเข้าถึงแก่นของความรัก ที่ไร้เงื่อนไขได้มากขึ้น เพราะงั้นยินดีด้วยนะคะคุณกำลังจะผ่านบทเรียนทางจิตวิญญาณและคุณกำลังจะได้รับบทเรียนใหม่เข้ามาอีกรอบหนึ่งเพื่อเรียนรู้ค่ะเพื่อเรียนรู้แล้วก็เพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อเริ่มต้นซ้ำๆซ้ำๆจนกว่าจะเข้าใจและสามารถใช้ การเรียนรู้ตรงนี้บูรณาการไปเป็นการให้กับผู้คนเป็นการช่วยเหลือผู้คนและเป็นการ support ตัวเองให้เติบโตและตื่นรู้มากขึ้นด้วย และก็ขอให้ทุกคนก้าวผ่านบทเรียนทางจิตวิญญาณและสามารถเอาชนะโฮโลแกรมเก่าๆที่กักขังคุณไว้จากประสบการณ์ในอดีตได้ไวๆนะคะ หากใครที่รู้ตัวเป็น Lightworker Twin Flame สามารถกดสมัครสมาชิก VIP ของ Channel เพื่อรับฟังพอดแคสต์ที่แถลงไขในเรื่องราวเหล่านี้ ให้คุณสามารถเข้าใจและก้าวผ่านบทเรียนทางจิตวิญญาณได้เร็วขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมรับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ